Toilet เนี่ยเป็นกระแสอินเทอร์เน็ตที่เริ่มต้นในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยยูทูบเบอร์ที่ชื่อว่าอเล็กซี่ เจราซิมอฟ ซึ่งใช้นามแฝงว่าดาฟุกบูม ซีรีส์นี้นะครับจะมีตัวละครที่อยู่ในรูปแบบของโถส้วม ที่มีหัวมนุษย์โผล่ออกมาร้องเพลงที่ค่อนข้างติดหูนะครับ แนวคิดนี้เนี่ยเป็นแนวคิดที่ผสมผสานความตลกแล้วก็ความไร้สาระนะครับ ความอีหยังวะเข้าด้วยกัน ซึ่งทำให้มันนะครับเป็นเทรนด์ที่โด่งดัง แล้วก็เป็นมีมที่โด่งดังมากๆเลยในช่วงนั้นนะครับ ตอนแรกของซีรีส์นะครับถูกปล่อยมาเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็กลายเป็นกระแสอย่างรวดเร็วเลยนะครับ โดยมียอดผู้ชมหลายล้านคน ซีรีส์นี้นะครับจะติดตามความขัดแย้งแบบบ้าๆบอๆ ความขัดแย้งแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับ ระหว่างตัวละครโถส้วมที่มีหัวเป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็ตัวละครที่มีหัวในรูปแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ทำนองเพลงที่ติดหูและภาพเคลื่อนไหวที่เหมือนการ์ตูน ทำให้ซีรีส์นี้ได้รับความนิยมเป็นพิเศษในกลุ่ม Alpha Generation เมื่อวิดีโอเหล่านี้นะครับแพร่กระจายไปทั่วแพลตฟอร์มอย่างเช่น TikTok หรือว่า Instagram มันก็ทำให้เกิดมีมแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างตามมานะครับ ปรากฏการณ์นี้เนี่ยยังดึงดูดความสนใจของแบรนด์ต่างๆ แล้วก็นักการตลาดหลายคนนะครับทำให้เกิดการร่วมมือกัน แล้วก็สินค้าที่ระลึกหลาย ๆ อย่างตามมาอีกด้วย ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวแบบย่อๆเกี่ยวกับซีรีส์ Skibidi Toilet ที่เราเนี่ยกำลังจะไปฟังสรุปโดยย่อของแต่ละซีซั่นแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับว่าในแต่ละซีซั่นเนี่ยเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับและมีข้อมูลตรงไหนที่ถูกทิ้งเอาไว้ให้พวกเราได้คิดแล้วก็ได้ชมกันบ้าง เพื่อที่เพื่อนๆที่เป็นผู้ชมเก่าอยู่แล้วนะครับจะได้ตามอะไรที่อาจจะพลาดไปแล้วก็เพื่อนๆที่เป็นผู้ชมใหม่หรือว่ายังไม่รู้จักซีรีส์ Skibidi Toilet เนี่ยได้รู้จักซีรีส์นี้กันแบบคร่าวๆนะครับแล้วก็จะได้ตามติดซีรีส์นี้นะครับจนถึง episode ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งถ้าจะต้องไปใช้เวลาดูเองตั้งแต่ episode ที่หนึ่งเนี่ยก็ถือว่านานมากเลยนะครับแต่ผมเนี่ยก็แนะนำนะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยดูคลิปนี้เสร็จแล้วสนใจในซีรีส์ Skibidi Toilet นี้จริงๆนะครับก็สามารถไปไล่ดูได้ตั้งแต่ episode ที่หนึ่งเลย มาเริ่มกันที่ซีซั่นที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับซีซั่นนี้เนี่ยจะแปลกกว่าซีซั่นอื่นๆนิดนึงตรงที่ว่าซีซั่นนี้จะมีทั้งหมด ห้า episode ด้วยกันนะครับจากปกติแล้วเนี่ยในแต่ละซีซั่นนะครับจะมีเพียงแค่สาม episode เท่านั้นซีซั่นที่หนึ่งนะครับถือว่าเป็นช่วงที่ไม่จริงจังเรียกได้ว่าเป็นช่วงมีมเลยก็ว่าได้นะครับผู้สร้างเนี่ยสร้างเพื่อความสนุกแล้วก็ตลกตลกเท่านั้นนะครับวิดีโอคอนเทนต์แรกๆของเขานะครับจะเป็นมนุษย์ที่โผล่หัวออกมาจากส้วมนะครับแล้วก็ออกมาร้องเพลงซึ่งก็จะมีส้วมหลากหลายประเภทนะครับแล้วก็ในช่วงหลังๆนะครับเราก็จะเห็นส้วมเนี่ยมีบทบาทกับมนุษย์หรือว่าโลกในฐานะศัตรูหรือภัยต่อมนุษยชาตินะครับจากการที่พวกมันเนี่ยโจมตีมนุษย์ในซีซั่นนี้นะครับเราจะได้เห็นขนาดของ Skibidi Toilet ตัวต่างๆนะครับเขาก็จะมีขนาดตั้งแต่ mini normal แล้วก็ Giant นะครับแล้วก็เราก็จะได้เห็นฉากการแพร่พันธุ์ของพวกมันในร้านอาหาร ซึ่งภายหลังนะครับคนก็จะคาดเดากันว่าการแพร่พันธุ์ของพวกมันเนี่ยอาจจะใช้วิธีการอยู่ใกล้ๆเฉยๆหรือเปล่า หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการแพร่พันธุ์ผ่านเสียงเพลงที่พวกมันเนี่ยร้อง มาถึงซีซั่นที่สองนะครับ episode ที่ หก เจ็ด แล้วก็ แปด นะครับ เราจะได้พบกับศัตรูของพวก Skibidi Toilet นะครับ แล้วก็วิธีการจัดการพวกมันด้วย ใน episode ที่ เจ็ด นี้นะครับ เราจะได้เห็นเงาของตัวละครอะไรสักตัวหนึ่งนะครับ ปรากฏตัวมานะครับ แล้วก็กดชักโครก การกระทำนี้นะครับ แสดงให้เราเห็นว่ามันมีวิธีในการจัดการพวก Skibidi Toilet อยู่ แถมเราเนี่ยยังได้เห็นหัวหน้าตัวร้ายจากฝ่าย Skibidi Toilet อย่าง G-Man Skibidi Toilet เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ และใน episode ที่ แปด นะครับ เราก็จะได้เห็นว่าพวกเขานั้นเป็นใคร จากการเผชิญหน้ากันระหว่างฝ่าย Skibidi Toilet แล้วก็ฝ่ายที่มีชื่อว่า Cameraman ในซีซั่นที่ สาม นะครับ จะเป็นช่วงที่บอกถึงความยิ่งใหญ่แล้วก็ความเติบโตของพวก Skibidi Toilet นะครับ ที่พวกมันเนี่ยมีสังคม มีวัฒนธรรม มีกฎหมายเป็นของตัวเองนะครับ สังเกตได้จากผู้รักษากฎหมายอย่างเช่นตำรวจนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังจะเห็นฉากโบสถ์นะครับ ซึ่งกล่าวถึงศาสนาหรือว่าความเชื่อของพวก Skibidi Toilet นะครับ แสดงว่าพวกมันเนี่ยจะต้องเป็นคนที่กลุ่มใหญ่พอสมควรเลย ทำให้เรารู้ว่าพวกมันนั้นเติบโตแล้วก็ยึดครองโลกได้พอสมควรแล้ว ไม่ใช่แค่กลุ่มเอเลี่ยนหรือว่ากลุ่มตัวประหลาดกลุ่มเล็กๆในโลกอีกต่อไป ก่อนจะปิดซีซั่นด้วยวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงการเผชิญหน้ากันนะครับของทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่าย Skibidi Toilet แล้วก็ฝ่าย Cameraman อีกครั้งหนึ่ง มาในซีซั่นที่ สี่ นะครับ เราจะได้เห็นการต่อสู้กันที่จริงจังมากขึ้น เป็นการต่อสู้ที่แยกแล้วก็แบ่งเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็การต่อสู้ของพวกเขาเนี่ยจะไม่มีมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าพวกเขานั้นน่าจะไม่แข็งแกร่งพอที่จะสู้กับพวก Skibidi Toilet ได้ นอกจากนี้นะครับ เรายังได้เห็นว่าพวก Cameraman นั้นเรียนรู้วิธีที่จะกำจัดฝ่าย Skibidi Toilet ได้แล้ว แล้วก็พยายามกำจัดพวก Skibidi Toilet รวมถึงในซีซั่นนี้นะครับ เราจะได้เห็น Skibidi Toilet ที่บินได้โดยไม่ใช้อุปกรณ์อีกด้วย มาจนถึงซีซั่นที่ ห้า นะครับ ซีซั่นนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะได้เห็นการต่อสู้ที่เริ่มดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็การต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะได้เห็นในรูปแบบของการวางแผนที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน มาจนถึงซีซั่นที่ หก นะครับ ประกอบไปด้วย episode ที่ สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ ในซีซั่นนี้นะครับ จะมีการปรากฏตัวของไททันตัวแรกจากฝ่าย Cameraman ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับ ก็คือไททัน Cameraman นั่นเอง เขานะครับมีความสามารถแล้วก็โหดมากๆเลยในตอนนั้น ซึ่งคู่ต่อสู้ของเขานะครับ ในขนาดที่เท่ากันในตอนนั้นก็คือ G-Man Skibidi Toilet แล้วก็ในช่วงจบซีซั่นนะครับ ไททันสุดเก่งของเราอย่างไททัน Cameraman เนี่ย ก็ดันเสียท่าเสียเหลี่ยมให้กับ G-Man เป็นครั้งแรกนะครับทำให้ไททัน Cameraman นั้นต้องไปพักรักษาตัวหลังจากจบซีซั่นนี้ ในซีซั่นที่ เจ็ด นะครับ ประกอบไปด้วย episode ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม เป็นช่วงพักของไททันนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็จะได้เห็นฉากซ่อมแซม ฉากพักนะครับของ Titan Cameraman รวมถึงฉากการบุกเมืองที่ค่อนข้างโหดขึ้นนะครับของพวก Skibidi Toilet หลังจากนั้นนะครับในซีซั่นที่ แปด เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นซีซั่นที่เปิดตัวเผ่าพันธุ์ใหม่เลยก็ว่าได้นะครับและเผ่าพันธุ์นั้นเนี่ยก็คือเผ่าพันธุ์ที่มีชื่อว่า Speaker Man ในซีซั่นนี้นะครับหลักๆเนี่ยจริงๆก็จะมีแค่นี้แหละก็คือการปรากฏตัวแล้วก็การเปิดตัวตัวละครใหม่อย่างฝ่าย Speaker Man นะครับเราจะได้เห็นตัวละคร Speaker Man ปรากฏตัวขึ้นมาทั้ง สาม ขนาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Normal Large แล้วก็ Titan ในซีซั่นที่ เก้า นะครับ เราจะได้เห็นการบุกทำลายฐานของพวก Skibidi Toilet หลังจากการปรากฏตัวของเหล่า Speaker Man ในซีซั่นนี้นะครับจะแสดงให้เราเห็นว่าพวกส้วมเนี่ยกำลังเสียเปรียบในสงครามนี้เป็นอย่างมาก จนมาใน episode สุดท้ายของซีซั่นนะครับ ก็ได้มีการเปิดตัวตัวละครใหม่ของพวกส้วมนะครับ นั่นก็คือกลิด Skibidi Toilet นะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่สูงมาก แล้วก็มีความแข็งแกร่งของร่างกายมากเลยนะครับ เขาเนี่ยจะใช้ร่างกายของเขานะครับชนศัตรูตัวอื่นเพื่อที่จะกำจัดศัตรูของเขาได้อย่างง่ายดาย แป๊บเดียวนะครับมาจนถึงซีซั่นที่ สิบ แล้วนะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่มีการเปิดตัวตัวละครใหม่จากฝ่าย Skibidi Toilet อีกแล้วนะครับเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อ episode ที่แล้วเอง ซึ่งตัวละครตัวนั้นนะครับก็คือ Scientist Skibidi Toilet แล้วก็มาพร้อมกับ Parasitic Skibidi Toilet ซึ่ง Parasitic Skibidi Toilet นี้นะครับจะเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการควบคุมตัวละครฝ่าย Cameraman แล้วก็ Speakerman ซึ่งในซีซั่นนี้นะครับจะถือว่าเป็นยุคทองของพวก Skibidi Toilet เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าพวก Parasitic Skibidi Toilet เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสงครามครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับยิ่งพวกมันเนี่ยสามารถเข้าควบคุมตัวละครขนาดไททันจากฝ่าย Speakerman ได้เรียกได้ว่าการเปิดตัวตัวละครใหม่ครั้งนี้เนี่ยทำให้เกมนะครับเปลี่ยนกันเลยทีเดียว ซีซั่นที่ สิบเอ็ด ในซีซั่นนี้นะครับเราจะได้เห็นฉากความเสียหายที่ตัวละครจากฝ่ายพันธมิตรที่ถูกควบคุมโดย Parasitic Skibidi Toilet เนี่ยสร้างให้กับฝ่ายเดียวกันนะครับแล้วก็ฐานทัพของพวกเขาด้วย ซึ่งเรานะครับจะได้เห็นว่าตัวละครอย่าง Titan Speakerman ที่ถูกควบคุมนั้นนะครับก็ทำงานร่วมกับ G-Man Skibidi Toilet ในซีซั่นนี้เช่นเดียวกัน แต่ความพิเศษของซีซั่นนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราจะได้เห็นตัวละครใหม่ที่ซ่อนอยู่ในบาง episode ซึ่งพวกเขานะครับก็คือตัวละครอย่างฝ่าย ที วี Man นั่นเอง ต่อมานะครับในซีซั่นที่ สิบสอง เนี่ยเราจะได้เห็นความพยายามในการใช้ปืนพลาสมาที่ถูกสร้างขึ้นโดยฝ่าย Cameraman นะครับเพื่อที่จะกำจัด Parasitic Skibidi Toilet ที่เกาะอยู่ที่ตัวละครฝ่ายตนเอง ซึ่งก็สำเร็จบางส่วนนะครับแต่สำหรับตัวละครอย่าง Titan Speakerman แล้วเนี่ยในครั้งนี้นะครับพวกเขายังไม่สามารถช่วยตัวละครตัวนี้เอาไว้ได้ แล้วก็ Titan Speakerman นะครับก็ยังคงสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายพันธมิตรได้อยู่ดี ซีซั่นที่ สิบสาม นะครับถือว่าเป็นอีกซีซั่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยในกลุ่มผู้ชมนะครับเนื่องจากทั้ง สาม episode ที่อยู่ในซีซั่นนี้เนี่ยเป็น episode พิเศษที่เกี่ยวข้องกับการเปิดตัวตัวละครใหม่อีกแล้วนะครับและตัวละครใหม่ที่เราพูดถึงนี้เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับพวกเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวละครใหม่จากฝ่ายเดิมเท่านั้น แต่หมายถึงตัวละครจากฝ่ายใหม่เลยนะครับนั่นก็คือฝ่าย ที วี Man ซึ่งมีความสามารถในการฉายลำแสงสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า สีขาว หรือว่าสีแดงนะครับ ซึ่งก็ล้วนแต่จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป เช่นการควบคุมศัตรูทำให้ศัตรูตาบอดชั่วคราว หรือแม้แต่บังคับให้ปลิดชีพตัวเองนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน และเนื่องจากฝ่าย ที วี Man เนี่ยมีความสามารถที่ค่อนข้างโกงนะครับ ดังนั้นจำนวนของพวกเขาในสงครามนี้จึงมีน้อยกว่าเพื่อนๆ จากฝ่าย Cameraman แล้วก็ฝ่าย Speakerman ในแต่ละ episode ของซีซั่นนี้นะครับ ตั้งแต่ สามสิบเก้า ถึง สี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นการปรากฏตัวของตัวละครฝ่าย ที วี Man ทั้ง สาม ขนาด ไม่ว่าจะเป็น Normal Large แล้วก็ Titan ที วี Man ซีซั่นที่ สิบสี่ ในซีซั่นนี้เนี่ยทางทีมผู้สร้างนะครับเหมือนจะพยายามให้พวกเรานั้นได้เห็นถึงความสามารถเพิ่มเติมของฝ่าย ที วี Man ดังนั้นเราจึงเห็นความสามารถที่โหดๆของฝ่าย ที วี Man ตลอดทั้ง สาม episode ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบสอง สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ แต่ในซีซั่นนี้นะครับตัวละครฝ่าย Skibidi Toilet เนี่ยก็เหมือนจะมีความพยายามที่จะนำเทคโนโลยีแว่นตาดำมาใช้เพื่อปกป้องการโจมตีของฝ่าย ที วี Man ซึ่งจริงๆแล้วมันก็สำเร็จนะครับแต่ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน episode ที่ สี่สิบสี่ นั่นก็คือตัวละครอย่าง Titan ที วี Man เนี่ยดูเหมือนจะมีความสามารถในการรวมร่าง หรือว่าประกอบร่างกับชิ้นส่วนอื่นๆของฝ่าย Speaker Man นะครับเข้ากับตัวเองทำให้ Titan ที วี ในตอนนั้นเนี่ยใช้คลื่นเสียงในการทำลายแว่นของศัตรู ก่อนที่เขานั้นจะใช้แสงสีแดงนั้นเพื่อกำจัดศัตรูตัวละครฝ่าย Skibidi Toilet จนในช่วงท้ายของ episode ที่ สี่สิบสี่ นะครับ Titan ที วี Man เนี่ยก็ได้พบกับ Titan Speaker Man จากฝ่าย Skibidi Toilet ในที่สุด ซีซั่นที่ สิบห้า เหมือนจะเป็นการตอกย้ำว่าตัวละครฝ่าย ที วี Man นั้น ในตอนนี้เนี่ยพวกเขาน่าจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ นั่นก็คือการช่วยเหลือ Titan Speakerman ให้ได้ ซึ่งตลอดทั้งซีซั่นนะครับเราจะเห็นฉากการตามล่า Titan Speakerman ที่ถูกควบคุมอยู่ รวมถึงการต่อสู้ระหว่างทางของ Titan ที วี Man อีกด้วยนะครับ อีกความน่าสนใจของซีซั่นนี้ก็คือตลอดทั้งซีซั่นนะครับไม่ว่าจะเป็น episode สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด เราจะได้เห็นการปรากฏตัวของตัวละครจากฝ่ายที่เราก็ไม่รู้ว่าเขานั้นอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ ตัวละครตัวนั้นนะครับก็คือ Secret Agent โดยเขาเนี่ยจะปรากฏตัวอยู่ในสถานที่ที่มองเห็นได้ไม่ง่ายนักนะครับ แถมเราก็ยังไม่รู้ว่าเขานั้นปรากฏตัวมาในสถานที่เหล่านี้เพื่ออะไร แต่น่าเสียดายนะครับที่ภารกิจการช่วยเหลือ Titan Speaker Man ของ Titan ที วี Man เนี่ยล้มเหลว แย่ไปกว่านั้นนะครับก็คือ Titan ที วี Man เนี่ยก็ได้รับความเสียหายจากการโจมตีของพวกส้วมทำให้เขานั้นจะต้องถอยกลับไปรักษาตัวเองก่อน และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยจะได้เห็นใบหน้าของตัวละครอย่าง Secret Agent ที่ชัดเจนมากกว่าเดิม เพราะว่าเขานะครับจะเข้ามามีบทบาทกับ พี โอ วี Cameraman ในตอนจบของ episode ที่ สี่สิบเจ็ด ต่อมานะครับในซีซั่นที่ สิบหก ถือว่าเป็นซีซั่นที่เปิดตัวตัวละครประเภทใหม่อีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือตัวละครประเภทหน่วยรบพิเศษนะครับหรือว่า Elite Soldier ซึ่งใน episode ที่ สี่สิบแปด นะครับเราจะได้เห็นตัวละครอย่าง Plunger Man หรือว่า Black Camera Man และใน episode ที่ สี่สิบเก้า นะครับเราจะได้เห็นตัวละครอย่าง ที วี Woman ซึ่งความสามารถของพวกเขานะครับก็จะแตกต่างกันไปโดยตัวละครเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็มีความสำคัญกับซีรีส์นี้เป็นอย่างมากเลย จนมาถึงใน episode ที่ ห้าสิบ นะครับซึ่งเป็น episode ที่ค่อนข้างสำคัญกับซีรีส์นี้ นั่นก็คือฉากการบุกโจมตีฐานทัพของฝ่าย Cameraman นะครับจากพวก Skibidi Toilet ซึ่งความพิเศษของ episode นี้เนี่ยก็คือเราจะได้พบกับการกลับมาของ Titan Cameraman ที่หายไปพักรักษาตัวตั้งแต่ episode ที่ ยี่สิบ อีกครั้งหนึ่ง และนี่ก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ของตัวละครอย่าง Titan Cameraman เพื่อมาสานต่อภารกิจช่วยเหลือ Titan Speakerman ต่อจาก Titan ที วี Man ต่อมานะครับในซีซั่นที่ สิบเจ็ด เพื่อนๆก็คงรู้แล้วนะครับว่า Titan Cameraman เนี่ยกลับมาแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้เห็นการกลับมาของตัวละครฝ่าย Cameraman หลายๆตัว รวมถึงการเปิดตัวตัวละครอย่าง Camera Woman ด้วยนะครับ แถมใน episode ที่ ห้าสิบสาม เนี่ยเรายังได้เห็นการเข้ามามีบทบาทมากขึ้นของตัวละครฝ่าย Astro Toilet นะครับ อย่างตัวละครที่มีชื่อว่า Astro Acceler และในช่วงท้ายของซีซั่นนะครับเราก็จะได้เห็นการเตรียมตัวสำหรับแผนการช่วยเหลือ Titan Speakerman ที่ดูๆแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นแผนที่น่าสนใจพอสมควร นั่นก็คือการเตรียมรถถังคันใหญ่นะครับเอาไว้ยิง Titan Speakerman และในซีซั่นที่ สิบแปด นะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากภารกิจช่วยเหลือ Titan Speakerman เลย นอกจากนั้นนะครับใน episode ที่ ห้าสิบสี่ เนี่ยเราจะได้เห็นการกลับมาของตัวละครเก่าๆอย่าง Glitch Skibidi Toilet รวมถึงตัวละครอย่าง Brown Cameraman ที่กำลังนั่งส่องรูปของ ที วี Woman อยู่ ซึ่ง Brown Cameraman นะครับก็จะเป็นตัวละครที่ถูก ที วี Woman เนี่ยช่วยเหลือเอาไว้ใน episode ที่ สี่สิบเก้า และนี่นะครับถือว่าเป็นตัวละครที่มีความรักตัวแรกของซีรีส์ Skibidi Toilet เลยก็ว่าได้ ใน episode นี้นะครับ ที วี Woman เนี่ยจะปรากฏตัวมาเพื่อจัดการกับ Glitch Skibidi Toilet ก่อนที่เราเนี่ยจะได้เห็นเหตุการณ์ในมุมต่างๆเช่นกันนะครับใน episode ที่ ห้าสิบห้า เนี่ยรถถังที่ถูกสร้างมาเพื่อช่วยเหลือ Titan Speakerman นั้นก็ดันถูกทำลาย แต่สุดท้ายแล้วนะครับภารกิจช่วยเหลือ Titan Speakerman เนี่ยก็ยังต้องดำเนินต่อไปแม้จะไม่มีรถถังคันนั้นแล้วก็ตาม จนมาในซีซั่นที่ สิบเก้า นะครับ ก็จะนับเป็นอีกซีซั่นหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ ที่สุดของซีรีส์ Skibidi Toilet เลยนะครับ เพราะว่าภารกิจช่วยเหลือ Titan Speaker Man นั้น ได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปใน episode ที่ ห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีทั้งหมด สอง part ด้วยกัน โดยฝ่าย The Alliance นะครับ ก็ได้สูญเสียตัวละครอย่าง Plunger Man หรือว่า Black Camera Man ไปในสงครามครั้งนี้ หลังจากนั้นนะครับ อีก สอง episode เนี่ย เราก็จะได้เห็นฉากการปลดปล่อยความแค้น แล้วก็ฉากการกลับมาแบบเท่ๆของตัวละครอย่าง Titan Speaker Man ร่วมมือกับ Titan Camera Man ในการบุกตะลุยไปสู้กับพวก Skibidi Toilet และแป๊บเดียวเท่านั้นครับ เราเดินทางกันมาจนถึงซีซั่นที่ ยี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย episode ที่ หกสิบ หกสิบเอ็ด แล้วก็ หกสิบสอง ในซีซั่นนี้นะครับ น่าจะเป็นการสานต่อภารกิจการแก้แค้นของ The Alliance หรือว่า Titan Camera Man รวมถึง Titan Speaker Man จุดเริ่มต้นของซีซั่นนะครับ เราจะได้เห็นการมีปัญหากันระหว่าง Astro Toilet แล้วก็ G-Man ซึ่งเราเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะครับ จนป่านนี้ว่าเป็นเรื่องอะไร นอกจากนั้นนะครับใน episode ที่ หกสิบเอ็ด เนี่ยเราก็จะได้เห็นการเปิดตัวตัวละคร Elite Soldier ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครจากฝ่าย Speaker Man ตัวละครตัวนั้นเนี่ยก็คือ Speaker Woman ซึ่งเธอเนี่ยโดดเด่นด้านความเร็วแล้วก็ความคล่องตัว และฉากการบุกการโจมตีของพวก Skibidi Toilet นะครับ แต่ไม่ว่าจะมีตัวละครใหม่ปรากฏตัวขึ้นมายังไงนะครับ เราก็จะยังได้เห็นฉากการบุกโจมตีของพวก Skibidi Toilet นะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยรู้ว่าถึงแม้จะมีความแค้นของ The Alliance มาผลักดันพวกเขาให้ตามล่าพวกส้วมนะครับ ยังไงก็ตาม พวกส้วมก็ยังมีความสามารถในการต่อสู้ที่โหดแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ อยู่ดี และในซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ เราจะได้วนกลับไปที่แผนล้างแค้นของ The Alliance อีกครั้งหนึ่ง เราจะได้เห็นนะครับว่าตัวละครฝ่าย The Alliance นั้นกำลังเคลื่อนตัวไปยังสถานที่ตามแผนของพวกเขา แถมเราเนี่ยจะยังได้เห็นการกลับมาของ Plunger Man อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ จน episode สุดท้ายของซีซั่นนะครับ เราก็จะได้เห็นฉากการต่อสู้ของตัวละครทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็น G-Man และ Titan Cameraman รวมถึง Titan Speakerman ด้วยซึ่งการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับทั้งสองไททันเนี่ยเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่ตัวละคร G-Man ที่พวกเขากำจัดไปนั้น ดันไม่ใช่ตัวละคร G-Man ตัวจริงซะได้ จนมาในซีซั่นที่ ยี่สิบสอง เนี่ยในที่สุดตัวละครฝ่าย The Alliance นะครับก็เดินทางมาจนถึงฐานของพวก Skibidi Toilet ซึ่งเป็นฐานทัพที่มีชื่อว่า Alpha Hills โดยการต่อสู้ของซีซั่นนี้นะครับก็แบ่งออกเป็น สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกนะครับก็จะเป็นการต่อสู้ด้านนอกฐานทัพนะครับซึ่งเมื่อผ่านตัวละครด้านนอกได้แล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของตัวละครขนาดกลางนะครับหรือว่าหน่วยรบพิเศษที่จะบุกเข้าไปในแลบของพวกส้วม แล้วก็จัดการกับตัวละครฝ่าย Skibidi Toilet คราวนี้นะครับในซีซั่นที่ ยี่สิบสาม เนี่ยเราจะได้เห็นฉากภายในแลบมากขึ้นนะครับใน episode นี้นะครับจะถือว่าเป็นชัยชนะของ The Alliance อีกครั้งหนึ่งเลย เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้บุกเข้าไปจัดการกับตัวละครที่แข็งแกร่งมากๆนะครับจากฝ่าย Skibidi Toilet อย่าง Scientist Skibidi Toilet จนได้ แต่การบุกเข้ามาในฐานทัพของพวกส้วมในครั้งนี้นะครับก็ ต้องแลกมาด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเลย รวมถึงตัวละครฝ่าย The Alliance เนี่ยก็ต้องพบเจอกับปริศนาอีกมากมาย พวกเขาเนี่ยต้องสูญเสียตัวละครหลัก ๆ ไปหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Black Camera Man Black Speaker Man รวมถึงตัวละครอื่น ๆ อีกเพียบเลยนะครับ และปริศนาสำคัญอีกหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Skibidi Toilet รวมถึง Secret Agent ในซีซั่นนี้นะครับ ตอนสุดท้ายเราจะได้เห็นตัวละครตัวหนึ่งที่จะเข้ามามีบทบาทกับซีรีส์นี้มากขึ้นนะครับ ตัวละครตัวนั้นก็คือ Detective Cameraman หรือว่านักสืบ Cameraman ผู้ที่จะมาสืบข้อมูลต่างๆนะครับจากตัวละครที่จากไปแล้วหรือว่าตัวละครที่ถูกจับมา และในซีซั่นที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ประกอบไปด้วย episode ที่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม และ เจ็ดสิบสี่ ในซีซั่นนี้นะครับ เราจะได้เห็นการปรากฏตัวของพวก Astro ที่โจมตีแม้แต่ตัวละครฝ่าย Skibidi Toilet ด้วยกัน นอกจากนั้นนะครับ เราจะยังได้เห็นท่าทีที่เปลี่ยนไปของตัวละครอย่าง G-Man Skibidi Toilet ซึ่งเหมือนกับเขาเนี่ยจะพยายามเป็นมิตรกับ The Alliance มากขึ้น แล้วก็การเข้ามามีบทบาทของมนุษย์ในซีรีส์นี้ด้วยนะครับ ทั้งในฐานะที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ แล้วก็ในฐานะของมนุษย์ที่ติดเชื้อด้วยเช่นเดียวกัน ในซีซั่นนี้นะครับเราจะได้พบความจริงอยู่อย่างหนึ่งก็คือตัวละครบางตัวนะครับของ The Alliance อย่างเช่น Camera Woman Plunger Man พวกเขานั้นเคยเป็นมนุษย์มาก่อน และในช่วงท้ายของซีซั่นนะครับ เราจะได้เห็นฉากการบุกโจมตีของพวก Astro ซึ่งทำให้พวก The Alliance เนี่ยจะต้องหนีเอาตัวรอด และสิ่งที่แย่ที่สุดสำหรับ episode ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ก็คือ Titan Cameraman นั้น ตัดสินใจที่จะบุกตะลุยเข้าไปยังพวก Astro Toilet จนปัจจุบันนี้นะครับ เรายังไม่ได้ข่าวคราวของเขาเลย และสุดท้ายนี้นะครับเราก็เดินทางมาจนถึงซีซั่นที่ ยี่สิบห้า ซึ่งประกอบไปด้วย episode ที่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก และ เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเป็น episode สุดท้ายนะครับ โดยซีซั่นนี้นะครับมีความยาวเกือบ ห้าสิบ นาทีเลย ถ้าไม่รวมกับฉากลับ ซึ่งถ้ารวมแล้วเนี่ยก็เกินแน่นอนนะครับ ในซีซั่นนี้ทั้ง สาม episode เนี่ยจะเน้นไปที่การโจมตีของพวก Astro Toilet ที่ต่อจากการปรากฏตัวของพวกมันใน episode ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ฉากส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้เนี่ยจะเป็นฉากการเอาตัวรอดของ The Alliance ซะส่วนใหญ่ ซึ่งพวกเขาเนี่ยมีความสามารถในการต่อสู้กับ Astro Toilet ไม่พอจริงๆ แต่ซีซั่นนี้นะครับก็มีความโดดเด่นอีกหลายอย่างเลย อย่างแรกนะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เปลี่ยนซีรีส์นี้ไปอีกทางหนึ่งเลย นั่นก็คือการกลับมาร่วมมือกันของตัวละครฝ่าย Skibidi Toilet แล้วก็ The Alliance นะครับที่ตลอดทั้ง เจ็ดสิบ episode ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขานั้นตีกันมาโดยตลอดในซีซั่นนี้นะครับเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยเริ่มรู้ตัวแล้วว่ามีศัตรูคนเดียวกัน ส่วนแผนหลักๆของฝ่าย ที วี Man นะครับก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ถ้าดูจากการกระทำของพวกเขาแล้วนะครับก็เหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยพยายามที่จะตามล่าทหารที่แข็งแกร่งที่สุดของฝ่าย Astro Toilet เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง ในส่วนของความลับของซีซั่นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทางทีมผู้สร้างเนี่ยใส่ความลับแล้วก็ปริศนามาไว้เพียบเลยอย่างแรกนะครับก็คือลำดับขั้นตอนหรือว่าลำดับยศของพวก Astro Toilet นะครับที่ในตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถบอกได้เลยว่าใคร คือจุดสูงสุดหรือว่าใครเนี่ยอยู่ในส่วนไหนกันบ้างแบบแน่นอน อีกฉากหนึ่งที่สำคัญของซีซั่นนี้นะครับก็คือเราจะได้พบว่า G-Man แล้วก็ Astro Juggernaut นั้นดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นอะไรกันบางอย่าง ที่เรียกได้ว่าพวกเขานั้นเปรียบเสมือนพี่น้องกันเลยก็ว่าได้ และฉากที่พวกเขาเนี่ยคุยกันนะครับก็ดูเหมือนว่า G-Man นั้นพยายามที่จะพาตัว Astro Juggernaut กลับมาสู้เคียงข้างเขาและหยุดรับใช้พวก Astro Toilet นอกเหนือจากนั้นนะครับเราจะยังได้เห็นเผ่าพันธุ์พิเศษอย่างเผ่าเก้าอี้ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับในตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะได้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ ต้นไม้ที่เดินได้ที่ถูกใส่เข้ามาให้พวกเรานั้นสงสัยกันเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นตัวละครที่เกี่ยวข้องกับฝ่าย Secret Agent ทั้งนั้นเลย และในตอนสุดท้ายของซีซั่นนี้นะครับเราก็ได้สูญเสีย Titan ที วี Man ให้กับการควบคุมของพวก Astro Toilet ซึ่งการควบคุมนี้นะครับเกิดขึ้นจากอุปกรณ์เข้าควบคุมที่ดูจะโหดกว่าที่ Titan Speaker Man เคยโดน เหมือนเป็นการเจาะเข้าไปในแกนพลังงานของพวกเขาเลยก็ว่าได้ แล้วซีซั่นที่ ยี่สิบห้า นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาล่ะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือบทสรุปย่อที่ผมเนี่ยพยายามย่อให้สุดๆแล้วนะครับสำหรับ Skibidi Toilet ทั้ง ยี่สิบห้า ซีซั่นตั้งแต่ซีซั่นที่ หนึ่ง จนถึงปัจจุบัน แน่นอนครับว่ามันจะต้องมีข้อมูลบางอย่างที่ผมเนี่ยไม่ได้พูดไปอย่างแน่นอน และผมก็เชื่อว่าผมอาจจะพลาดข้อมูลสำคัญบางอย่างไปนะครับ เพราะว่าถ้าจะเอาข้อมูลทั้งหมดมาพูดเนี่ยผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะยาวเกิน หนึ่ง ชั่วโมงอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆคิดว่ามีข้อมูลตรงไหนอีกที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นจุดที่คนดูมาใหม่เนี่ยควรที่จะรู้นะครับหรือว่าไม่ควรพลาดก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเขียนไว้เยอะแค่ไหนก็ได้เลยคอมเมนต์ไหนนะครับที่ครอบคลุมมากที่สุดเนี่ยเดี๋ยวผมปักหมุดเอาไว้ให้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆที่รู้จักซีรีส์ Skibidi Toilet อยู่แล้ว และเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักซีรีส์ Skibidi Toilet เนี่ยก็คงจะได้ข้อมูลอะไรบางอย่างเพิ่มเติมไปไม่มากก็น้อยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปวิดีโอนี้นะครับชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆจากพวกเราสำหรับคลิปนี้นะครับลากันแบบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย